วันนี้ผมนำเพื่อนๆมาดูภารกิจ
เดี๋ยวเราจะช่วยกัน
ที่จะต้องทำกันในวันนี้นะครับ
ทำความสะอาดพัดลม
ก็คือ
ที่กำลังหมุนอยู่ด้านบน
ทำความสะอาดพัดลมที่ติดอยู่บนฝ้าเพดานจำนวน 3 ตัวนะครับ
เดี๋ยวเราจะช่วยเดี๋ยวเราก็จะมาตัดไฟนะครับ
เริ่มแรกเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยก่อน
เพื่อความปลอดภัย อันนี้คือไฟแสงสว่างเปิดไว้ก่อน
ก็จะต้องตัด กระแสไฟฟ้าที่จ่ายไปยังพัดลมที่เรา
ก็ใส่สบู่ลงไปในน้ำ
จะต้องปฏิบัติภารกิจนะครับ ผมได้รับการมอบหมายให้ทำความสะอาดตะแกรงพัดลมใบพัดของพัดลม
ใส่สบู่ลงไปในน้ำเพื่อที่จะ
ซึ่ง การทำหน้าที่ของผมนี่ก็ อยู่
เราก็
ข้างล่างนี่เองนะครับ ไม่ต้อง
เพื่อที่จะ
ปีนขึ้นไปที่พัดลมนะครับ ผมก็นำกะละมังมาเติมน้ำเติมสบู่นะครับ
เป็น ตอนนี้มนุษย์ตัวเล็กใจแข็งขึ้นแล้ว
หลังจากนั้นทีมงานของผม
ขึ้นไปแล้วนี่
ก็จะเตรียม เก้าอี้ แล้วก็ที่นั่งซึ่งเป็นไม้นะครับ
แล้วนะครับ
เอามาต่อกัน
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เพื่อที่จะให้มีความสูงมากพอ
นอกจากทำบังเพจเก่งแล้วก็ยังแกะพัดลมเก่งด้วย
เพื่อที่จะใช้ปีนขึ้นไป แล้วก็มือก็ ไป จัดการกับ พัดลมที่อยู่บนฝ้าเพดานได้นั่นเองนะครับ ทีมงานของผมวันนี้มี 4 คนนะครับ มีตัวผมเอง มีน้องนานซึ่งเป็นตากล้อง มี น้องทราย แล้วก็มีน้องเพนนะครับ แต่เมื่อทีมงานได้ไปลองแกะพัดลมดูแล้วปรากฏว่า ปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นคือแกะแล้วไม่ออกนะครับ แกะตะแกรงออกมาได้ แต่ตัวใบพัดเนี่ย
เอาแรงก็เลยเอา
เนื่องจากว่าระยะเวลาการใช้งานเนี่ยมันใช้ ยาวนานมาก เปิดติดต่อกันหลายๆชั่วโมงนะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือความร้อนจากแกนของใบพัดนั่นเองนะครับ มันร้อนมากประมาณว่าอย่างนั้นนะฮะ จนทำให้ ตัวของใบพัดเนี่ย มันหลอม เหลว ติดแน่นเลยกับตัวใบพัด จึงไม่สามารถหมุนเพื่อแกะ ออกมาทำความสะอาดได้นั่นเองนะครับ ปัญหาในลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยกับ พัดลมที่มี อายุการใช้งานเยอะๆ
ว่านั้นเลยตีเล้งอยู่
หรือเปิดต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเวลานานๆ ปัญหานี้เจอบ่อยนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นอุปสรรคแล้วก็ปัญหานะครับ เพียงแต่ว่าเป็นความท้าทายอันหนึ่งที่ว่าพอเจอ ข้อจำกัดอันนี้เนี่ย เราจะแก้ปัญหายังไง วิธีการของเราก็คือเมื่อแกะไม่ออกนะครับ กับทีมงานของผม 2-3 คน ได้ลองแกะดูแล้วก็แกะไม่ออก ผมก็ ใช้โอกาสนี้ได้ลองบ้างนะครับ คือขอปีนขึ้นไปบน เก้าอี้ ระดับความสูงของฝ้าเพดานน่าจะอยู่ประมาณ 3 เมตรครึ่งนะครับ ผมไปลองแกะดูก็ไม่สามารถแกะออกมาได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวใบพัดนี่ติดแน่นเลย การหมุน ตัวจับใบพัดนะครับ เราจะหมุนออกตามเข็มนาฬิกานะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็การหมุนเข้าเนี่ยก็จะหมุน ทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งจะ ต่างกันกับ การหมุนน็อตสกรูโดยทั่วๆไปนะครับ น็อตสกรูโดยทั่วๆไปถ้าเกิดเราต้องการหมุนเข้า ก็ให้หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนออกให้หมุนทวนนะครับ แต่ในส่วนของพัดลมก็ จะเป็นทิศทางที่ กลับกันนะครับ วันนี้การทำงานของเราเป็นไปอย่าง เรียบร้อยและราบรื่นนะครับ เพราะว่าทุกคนได้แบ่งงานกัน ผม ปีนขึ้นไป เมื่อไม่สามารถแกะใบพัด ให้ออกมาได้ก็ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำ หมาดๆนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดด้าน ใต้ของใบพัด ด้านบนของใบพัด จนกระทั่งว่าครบทุก แฉกของใบพัด ของพัดลมนะครับ หลังจากนั้นทำความสะอาดต่อไปยังตัว มอเตอร์ของพัดลมตัวฐาน ของพัดลมที่ได้จับอยู่กับฝ้าเพดานนะครับ เมื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ นำตะแกรง มาติด มาครอบ ติดให้เข้าล็อก แล้วก็
หายโย
ใช้ตัว ล็อกตะแกรงนะครับพับเข้าไป ก็เป็นอันที่เรียบร้อยสำหรับ ตัวนั้นๆแต่ภารกิจของเราวันนี้ มีพัดลมที่จะต้อง จัดการด้วยกับวิธีดังกล่าวเนี่ย ถึง3ตัวนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาที่ พอควรอยู่นะครับ ประกอบกับ ช่วงที่เรา ปฏิบัติภารกิจเนี่ยเราก็ตัดไฟฟ้า จึงเท่ากับว่า ไม่มี การระบายอากาศที่ดีพอก็ทำให้รู้สึกร้อนนะครับ สิ่งที่ เราจะต้องใช้ความระมัดระวังมีอยู่3ส่วนครับเพื่อนๆครับ 1. เรื่องกระแสไฟฟ้า เราต้องตัด การจ่ายไฟฟ้าไปยังอุปกรณ์ที่
สามัคคีคือพลัง
เรา ปฏิบัติภารกิจทุกๆครั้งนะครับ อันนี้อย่าเผลอนะฮะอันตราย ทั้งที่สายไฟฟ้ามีฉนวนหุ้ม ทั้งที่อุปกรณ์ไฟฟ้า เรายังใช้ได้เป็นปกติ แต่เราอย่าประมาท เพราะว่า 1คือเรามองไม่เห็น และวัสดุอุปกรณ์เนี่ยไม่รู้ว่าสภาพมันชำรุดหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามี หนูไปกัดสายอะไรหรือเปล่านะครับ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน คือต้องตัด กระแสไฟฟ้าก่อน ทุกครั้งนะครับ 2ครับเพื่อนๆครับ อุปกรณ์ที่เรานำมาต่อเพื่อให้ขึ้น เพื่อให้ปีนขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นอุปกรณ์ที่แข็งแรงแข็งแกร่ง พอควรนะครับ อีกทั้งถ้าเกิดอุปกรณ์ ที่เรานำมาต่อเนี่ยมันมีการโยกมีการสั่น มันก็จะทำให้ความรู้สึกเรารู้สึกเสียว รู้สึกกังวล รู้สึกกลัวไม่มั่นใจนะครับ วิธีการก็คือจะต้องวางให้สนิท ถ้าเกิดตรงไหนมันโยกอยู่ก็อาจจะใช้ผ้าใช้กระดาษ อะไรมารองตรงขาให้มันแน่นนะครับ อย่าให้มันโยก อย่าให้ส่วนยอดเนี่ยมันส่ายมันแกว่ง อันนี้ก็จะทำให้เรา มั่นใจมากขึ้นนะครับ ส่วนที่3ที่ เราจะต้องใช้ความระมัดระวังคือตัวอุปกรณ์นะครับ เราจะต้องแกะตามกรรมวิธีตามขั้นตอน ก็คือ ดึงส่วนที่ มันเป็นสลักล็อกออกมาก่อน แล้วค่อยๆแกะ มุม หรือว่าขอบของตะแกรงนะครับ มาทีละ ส่วนมาทีละมุมแล้วค่อยๆ ถอดออกมานะครับ ถ้าเกิดเราไปใช้แรงใช้กำลังเพียงอย่างเดียวเนี่ย อาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายชำรุดได้ ซึ่งนั้นก็เป็นหนึ่งในค่าใช้จ่ายที่จะ ตามมานะครับ และตัวฐาน ของพัดลมที่ติดอยู่กับฝ้าเพดาน นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ เราจะต้องดูแลทำความสะอาดให้เขาด้วยนะครับ เพื่อว่า ตัวฝุ่นเนี่ย จะได้ไม่จับ ไม่เกาะ หนาอยู่นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะ ตอนเราเปิดเนี่ย มันจะได้ไม่มีฝุ่นละอองปลิวมากับลมที่ได้พัดผ่านนะครับ
เราใช้เชือกมามัด ในที่สุดแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมกับการทำความสะอาดพัดลมของเราในวันนี้นะครับ